ขึ้นมานี่ก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูน้องเหมียวนะคะ พามาดูน้องเหมียวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าชาเย็น รู้ชื่อเจ้าชาเย็นใช่ไหม ชาเย็น อยากออกมาแล้วสิ อืม อยากออกมาใช่ไหม หามานี่ก่อนมานี่ก่อน นี่มานี่ก่อน เนี่ยขึ้นมานี่ก่อน ขึ้นมาตรงนี้ก่อน เออ อุ้ย อุ้ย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  เป็นไง อืม อยากออกใช่ไหมเอามา มา มา ออกมา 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 ยืดเส้นยืดสายหน่อย ยืดเส้นยืดสายเล่นนี่ไหม นี่ของเล่นหนูนี่ ของเล่น ของเล่นประจำใช่ไหม มา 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 ออกกำลังกายเร็วเร็วเร็ว ออกกำลังกายหน่อย ออกกำลังกายหน่อย อ่ะ มา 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 เร็วเร็วเร็ว เนี่ย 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 อ่ะ เอาโดดให้ดูหน่อย เอาโดด โดดแล้ว เออ อืม หายแล้วหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว ไวมากเลย เอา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  จับนกแล้ว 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 อ้าว อ่ะ ไม่เล่นแล้วเหรอ เร็วเร็วเร็วมามามา จับนก จับนก โอ้ เป็นแมวหรือเป็นเสือเนี่ยฮะ หืม ไวเหมือนเสือเลย นี่นี่นี่ ไปไหนละ นกบินไปละ นกบินไปละ นกบินละ อ่ะ ทำไง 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 อู้ อู้ อยู่ไหน อยู่ไหน เล่นไม่รู้จักเหนื่อยเลย นะ เล่นไม่รู้จักเหนื่อยเลยนะ อ่ะ อ่ะ ไปไหนละ เอามุด มุด จะมุดไปไหน ไปไหนไปไหน ค่ำแล้วเข้ากรงแล้ว อืม ไม่ออกแล้วเข้ากรงนอนแล้วนะ เข้ากรงนอนแล้ว อืมพี่เหมียว เอ้า ไม่ไม่อยากเข้ากรงเหรอ นอนแล้วเตเวลานอนแล้วนะ เดี๋ยวนี้อ้วนเชียว พี่เหมียว พี่เหมียวอ้วนเลยเดี๋ยวนี้อ่ะ เออ เอาเอาโดดขึ้นโดดลง ดูท่านอน ดูท่านอนน้องเหมียว วาย โอ้โห ดูท่านอนเขานะ หลับแล้ว ตัวนี้ โวยวายอะไร หืม พี่เหมียว เข้ากรงแล้ว เอา เอา ขึ้นลง ขึ้นลง เอา เอ้ย เอา ไปไหน ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเที่ยวใหม่นะ โวยวายไม่อยากเข้ากรง โวยวายไม่อยากเข้ากรงใช่ไหม อืม อืม นอนแล้วเนาะ ได้เวลานอนแล้วเนาะ